เป็นไงเมื่อกี้ที่ได้ฟัง
เอาจริง ๆ ต้องบอกว่าเป็น เป็นเรื่องใหม่ดีกว่า เป็นเรื่องใหม่ที่ คิดว่าทุกวันนี้เราคุม คุมอารมณ์ คุมความรู้สึกได้
อืม
แต่จริง
อืม
ๆ อย่างที่เมื่อกี้แม่ครูบอก ก็คือมันเป็นการผลัก
ใช่ถูกต้อง
ใช่ ตัวเองจะไม่รู้สึกว่านั่นคือการผลัก
ผลักไส
มันรู้สึกว่านั่นคือการดับ เรา เราดับได้นี่นา
พระพุทธเจ้าเรียกว่าอะไรนะ รักสุขเกลียดทุกข์
อืม
พอดีๆจะเอาไว้ พอไม่ดีจะผลักออก เพราะเราให้ค่า
ค่ะ
ให้ค่าว่าไอ้สิ่งนี้คือความสุข ไอ้สิ่งนี้คือความทุกข์ แต่เราลืมว่าสุขที่สุดของมันก็คือทุกข์ ทุกข์ที่สุดของมันก็คือสุข นั้นสุขและทุกข์คือสิ่งเดียวกัน มันคือสภาพทุกข์ เปรียบเหมือนเราสองคนนั่งอยู่ด้วยกันน่ะ รู้ไหมว่ามันเหมือนกัน เขาและเธอ เธอและเขาคือสิ่งเดียวกัน คือเป็นสภาพทุกข์ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย แต่พอเรามาแยกออก ชื่อเปิ้ล ชื่อจอย ชื่ออ้อย ชื่ออะไร เห็นไหม เริ่มมีการจำแนกไหม เริ่มทุกข์ไหม
อืมค่ะ
เหมือนอาการในใจเหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นสภาพแค่สังขารปรุงแต่ง เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา มีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันไหม
เท่ากัน
ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ เฉยๆ พอใจ ไม่พอใจ ปวดขา ไม่ปวดขา เบาหนัก มีค่าเท่ากันไหม เพราะมันเป็นอะไร
ทุกข์
เออ มันเป็นสภาพทุกข์ หรือเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง ถูกไหม
อือ
ถูกไหม
ค่ะ
บังคับบัญชาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ รู้ก่อนล่วงหน้าได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละไม่ใช่ของใหม่ แต่ความเข้าใจเราผิด ถูกไหม เราเลยปฏิบัติธรรมแบบผิดๆ แบบรักสุขเกลียดทุกข์ผลักไส แล้วก็เวลาฟุ้งซ่าน เราก็พยายามทำให้สงบ ถูกไหม เราก็เหมือนเอาหินไปทับหญ้า แต่เราไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ตัวตนไหม
ไม่ใช่
ตากระทบรูปนะ ฟังว่าตากระทบรูป สัญญาจำได้ไหมรู้ว่าเห็นไอ้เนี่ยแล้วไม่ชอบ มันก็ปรุงไปเลยถูกไหมอ่ะ ตามความเคยชิน ไม่ชอบคนนี้ ถูกไหม จิตตสังขาร
ถูกค่ะ
ตากระทบรูปใจคิดนึกปรุงแต่ง ตากระทบรูปใจคิดนึกปรุงแต่ง หรือจะเรียกว่า ตากระทบรูป ตารู้เรื่องอะไรด้วยไหม
ไม่
ตากระทบแสง ถูกไหม ตารู้เรื่องอะไรด้วยไหม
ไม่รู้
ตารู้ไหมว่าแบบ เฮ้ย อีนี่สวย รู้ไหม
ไม่รู้
ตารู้ไหม ตาไม่รู้ รูปรู้ไหม รูปก็ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
แต่ใครรู้
จิต
จิตตสังขารที่ปรุง ถูกไหม อย่างเนี้ยมองที่มาไม่ มองที่แม่ครู แม่ครูคือรูป ถูกไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้มีแม่ครูอยู่ในใจเรา อันนี้แค่เป็นรูป แม่ครูที่อยู่ในใจเราอะ ของจริงหรือของไม่จริง
ของจริง
ไม่จริง มันปรุงแต่ง แต่ที่นั่งอยู่เนี่ยใช่แม่ครูไหม ไม่ใช่คืออะไร
มันเป็นสิ่งกระทบนะคะ
ใช่ถูกต้อง เขาเรียกว่าแสงที่มันกระทบกัน มันสะท้อนแล้วก็เกิดเป็นรูปอย่างนี้ถูกไหม แต่ใจนี่ให้ค่าว่าเป็นแม่ครูแล้วปรุงแต่งเป็นแม่ครู เห็นไหมว่าอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆก็สร้างโลกอีกใบขึ้นมา ว่าเป็นแม่ครูชมพู่และแม่ครูชมพู่กำลังเทศอยู่ แต่ใจนี่สร้างโลกขึ้นมานะ ผู้ใดเห็นอย่างเงี้ยด้วยปัญญาดุจตาเห็นรูปเหมือนอย่างญาณ ผู้นั้นน่ะจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้เป็นขณะจิตมันจะถ่ายถอนไหม มันถ่ายถอน อ่ะลองนึกถึงแม่ แม่มายัง มาแล้ว แม่อยู่ในใจแล้ว แม่อยู่ในใจของจริงไหม ไม่จริง แล้วที่อยู่ที่บ้านของจริงไหม เป็นอะไร รูป หรือสังขาร ถูกไหม เป็นรูปหรือว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่ใจนี้ให้ค่าไปหมด ใจนี้ปรุงแบบ ใจที่ปรุงเขาเรียกว่าสมมุติ มันปรุงสมมุติขึ้นมา แต่เราไม่รู้ว่ามันปรุงสมมุติขึ้นมา มันก็เลยสร้างโลก พอไม่รู้ปุ๊บว่ามันปรุงขึ้นมา วิญญาณเข้าไปถือครองด้วยความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนไหม เออ เป็นตัวตนมาก่อนว่าเรารู้สึกอย่างนี้ เราคิดอย่างนี้ ใช่ไหม เราโกรธอย่างนี้ พอเสร็จมีเราก็มีเขายัง เริ่มละ มีเขาละ อุ้ย ปรุงเรื่องแม่เรานะ โอ้แม่เราเป็นยังไงวะ เพราะไปยึดความรู้สึกที่คิดถึงแม่ว่าเป็นเรา เลยมีเราเสร็จแล้วก็ปรากฏเรื่องแม่ด้วยไหม ปรากฏเรื่องแม่ แต่เป็นมายาหมดเลย ชีวิตเราทั้งชีวิตอ่ะ โดนหลอกลวงอย่างเงี้ยมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์แล้วที่เราไม่รู้ ขอภพนี้ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ย เราไม่ได้รู้ตามที่พระองค์บอก คุ้มค่าที่สุดเลยที่จะไถ่ถอนภพชาติ มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตทั้งหมด จิตนี้คือโลกแห่งมายาทั้งหมด วิธีไถ่ถอนมีแค่วิธีเดียวคือ เห็นจิตที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เห็นมายาที่มันสร้างโลกขึ้นมา เมื่อเห็นมายาที่มันสร้างโลกขึ้นมา โลกจะค่อยๆถูกพัง ถูกพัง ถูกพัง เริ่มไม่จริงแล้วใช่ไหม เริ่มไม่จริงยัง เริ่มเห็นว่ามันไม่จริงยัง เห็นด้วยปัญญาไหม
เห็น
หรือว่าคิดเอา คิดเอาไหม
อืม
ได้ท่องตำราเอาไหม
ไม่
มโนเอาไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าเห็นด้วยสติปัญญาคือตาใน เข้าใจวิธีการฝึกหรือยัง อันนี้พอเข้าใจวิธีการฝึกหรือยัง
เข้าใจ
เออ เพื่อจะถ่ายถอนอย่างนี้ แล้วพ้นทุกข์ได้ไหม
คนหน้า
พ้นได้ในขณะปัจจุบันไหม
วัน
เออ ต้องมั่นใจในเส้นทาง เราเดินทางเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราเดินทางเราต้องพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าเราเดินทางเราไม่มั่นใจอ่ะ เราจะลงมือทำไหม
ไม่ลง
ไม่ทำ แต่ถ้าเรามั่นใจในเส้นทางพ้นทุกข์ได้ แล้วพ้นในขณะปัจจุบัน ถ้ามีขณะปัจจุบันอย่างเงี้ย มันจบเป็นขณะถูกไหม ยังไม่ต้องพูดถึงข้างหน้าว่ามันจะลงไม่ลงช่างมัน แต่มันจบเป็นขณะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
นิพพานได้ไหม
ได้ค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
เออเนี่ย มันต้องมั่นใจอย่างนี้ เมื่อสัมมาทิฏฐิถูกต้อง เส้นทางของมันถูกต้องแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าการเดินทางตามแผนที่ที่ถูกต้องโดยไม่มีผู้เดินทางนั่นนะ อริยมรรคแปดจะบริบูรณ์และก็พ้นทุกข์ได้ นี่แหละคือความเพียร เข้าใจเรื่องความเพียรหรือยัง ไม่ได้ให้เพียรไปทำอะไร เพียรรู้ความจริงที่มันปรากฏ ว่าสิ่งที่มันปรากฏทั้งหลาย มันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ตัวตนถูกไหมแต่ไม่ต้องไปบอกมันนะ คืออาศัยเรียนรู้มันอยู่เนือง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 ใครฝึกให้กันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้สองคนน่ะ จะฝึกให้กันได้ไหม ต่อให้ชักจูงคนมาอีกคนนึงไม่ฝึกเป็นไงจะพ้นทุกข์ได้ไหม
ไม่พ้น
นั้นพากันไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ตัวใครตัวมัน ถูกผลสุดท้ายก็อยู่ที่เขาเลือกว่าเขาจะเลือกอะไรถูกไหมเลือกทางแห่งทุกข์หรือเลือกพ้นทุกข์ ชัดเจนไหม
เจ็บ
ทีนี้การฝึกเนี่ย ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนอาการแบบนี้มีตลอดไหม
มีค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
แล้วแต่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ลองเกตดีขันธ์ห้าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงใจคิดนึกปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลากายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไหม
มี
เปลี่ยนแปลงจิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไหม
มี
มี
มีอารมณ์อยู่ตลอดเวลาไหมมีความคิดอยู่ตลอดเวลาจริงๆมันทำงานอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่หลับเอ้ยตั้งแต่ตื่น ยันหลับเว้นตอนหลับบางทีหลับมันก็ฝัน กลางวัน ฝัน กลางเอ้ยกลางคืนฝันกลางวันก็ฝัน ใช่ไหม แต่กลางคืนพอมีเรื่องราวที่มันคิดหรือว่าจิตตสังขารทำงานเราเรียกว่าฝัน แต่พอกลางวันมีเรื่องราวที่คิดแล้วมีภาพขึ้นเหมือนกลางคืนไหม ทำไมเราไม่เรียกว่าฝันล่ะ เราเรียกว่าอะไร เราคิดแต่จริงๆมันอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
การทำงานของจิตตสังขาร แล้วเราก็ไปแยกว่าอุ้ยวันนี้ฝันไม่ดีเลยไปสะเดาะเขานะฝันดีฝันไม่ดีฝันดีจริงๆคือเรื่องเดียวกันคือการทำงานของขันธ์ห้า เป็นกิเลสไหม เป็นกิเลสไหมถ้าไม่มีผู้ยึด ไม่เป็น บริสุทธิ์ไหม บริบูรณ์ไหม นั่นการปฏิบัติต้องทำอะไรไหม แต่รู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงเริ่มเข้าใจยัง รู้อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ารู้มันสำคัญมั่นหมายผิดว่ารู้นั้นเป็นอัตตาและตัวตนหรือเป็นเรา แต่จริงๆรู้หรือวิญญาณขันธ์นั้นไม่ใช่ตัวตนของเราหรือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่ทั้งหมดทั้งมวลคือแก่นของศาสนาเลยที่พระเจ้าเรียกว่าใบไม้ในกำมือ พระพุทธองค์หงายหมดแล้ว หงายออกมาคือ มีห้า ก็คือขันธ์ห้าหรือใบไม้ในกำมือก็เรียนที่ขันธ์ห้ามีแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรนอกจากนี้นั่นในปัจจุบันได้เห็นกายและจิตในการทำงานอยู่เห็นขันธ์ห้าทำงานไหม เห็นไหมเห็น ถูกไหมเห็นมาก ทุกน้อยลงไหม เห็นน้อย ก็ทุกข์มากแต่ถ้าไม่เห็นน่ะ
ไม่ถูกเลย
โคตรทุกข์ ไม่เห็นเนี่ยไม่ทุกข์ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นนี่แบบมันโคตรทุกข์นะ ฮะ ใช่ไหม มันก็หลงไปอยู่ตลอดถูกไหมอ่ะ แล้วก็อาฆาตกันมึงทำกูกูทำมึงอย่างที่สงครามกันอย่างเงี้ยแผ่นดินกูแผ่นดินมึงไอ้แผ่นดินก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของกูของมึงอ่ะถูกไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นถูกไหมแต่ก็เข้าใจว่าเวลาที่ สำคัญมั่นหมายไปแล้วว่าเขตแดนไปแล้วแต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นสมมุติน่ะถูกไหมอ่ะมันก็เอาจริงเอาจังก็มีการฆ่ามีการเบียดเบียนแย่งแผ่นดินกันไอ้แผ่นดินมันบอกมันพูดได้มันจะบอกว่าอะไรไหมกูไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงเลยมึงทะเลาะกันทำไมเนี่ย ฮะกูก็อยู่ของกูดีๆนะกูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นประเทศไทยกูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นเขมร กูไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรซ้ำ แต่อันนี้รู้อย่างเดียวแล้วสร้างเรื่อง เข้าใจไหมทีนี้ก็เปรียบเหมือนอะพอเราไม่รู้จักตัวเราว่าตัวเราทั้งตัวไม่ใช่เป็นตัวตนเวลาเกิดอารมณ์ขึ้นก็ยึดเป็นตัว ถูกไหม ก่อทุกข์ก่อโทษก็ว่าคนอื่นทำทุกข์ให้เราคนนี้ด่าเราคนนั้นด่าเราคนนั้นว่าเราคนนี้ทำให้เราไม่พอใจ ลูกทำให้เราทุกข์บ้างแฟนให้เราไม่ทุกข์บ้างคนนั้นทำให้เราทุกข์บ้างคนนั้นทำให้เราสุขบ้าง เกี่ยวไหม ใจนี่ปรุงขึ้นมาเองแล้วก็รับเรื่องทุกอย่างเข้ามาเอง นะแจ่มแจ้งไหม
อืม
แจ่มแจ้งไหมคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มใช่ไหม ตอนมาเอาใครมา ฮะ ตอนมาเอาใครมา
ตัวเอง
ตัวเองแต่ตอนเนี้ย มีตัวเองไหม
ไม่มี
เออให้รู้อยู่อย่างเงี้ยในทุกขณะเมื่อไหร่ก็มีตัวเองก็รู้ว่าโอ้ยสำคัญมั่นหมายผิดแล้วอันนี้เขาเรียกว่าขันธ์ห้า เข้าใจไหมแล้วก็เห็นด้วยนะ เห็นตัวเองด้วยนะเห็นกิริยาอย่างเงี้ยเข้าใจตรงนี้เนาะ
เข้าใจค่ะ
เออสาธุ